สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เกษตรศาสตร์กำแพงแสนค่ะ มาชมต้นพญาเสือโคร่ง ซากุระเมืองไทยของเรา ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ สวยมาก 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 อือหือ ดูมุมนี้
โอ้
โอ้โห ดูมุมนี้ซะก่อน
แม่จะถ่ายใกล้ๆดิไปเลยไป
มุมนี้ก็สวย เอ้ยมุมนี้ก็สวย เนาะ
อืมอืมอืม
ไหน ว้าว สวยมากเลย อันนี้ใกล้มากเลย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่จ้ะ เป็นพวงเลย เนี่ย มาดูใกล้ๆเลย จิมาทางนี้ลูก จิดูนี่ไง อุ้ยร่วง นี่พวงเบ้อเร่อเลย โอ้ยอาจจะย้อนแสงหน่อยนะ
พ่อ แม่อยากเอาไอ้
ลงมา ไม่ได้หรอกลูก เพราะว่าให้มันอยู่สวยๆอย่างเงี้ย เราจะไปโน้มลงมา
ไม่ใช่
เดี๋ยวมันร่วง
หาอันนั้นนี่
เดี๋ยวมันร่วง
ไม่หาไม่ได้ให้ลึงลง
มันก็น่าจะลงต่ำสุดละมั้งเนี่ย นี่ดูมุมนี้
นี่จะห้อยอ่ะ
มุมนี้สวย
มันจะห้อยอ่ะ
ห้อยยังไงอะ
เนี่ย เกี่ยวไว้
อืม นี่ไง ต่ำสุดก็อยู่ตรงเนี้ย อ่าเนี่ย ถ่ายเห็นเปล่า
ไม่ใช่ให้มันเป็นดอกด้วย
มันลงมาไม่ได้ ไอ้นี่กว่านี้แล้ว เดี๋ยวกิ่งมันจะหัก โอ้ยสวยอ่ะ เดินไปดูเรื่อยๆไหมล่ะ เดินดูเรื่อยๆไหม โอ้นู่นไงกิ่งนู้น ต่ำไหม มันลงต่ำไหม
ไปเร็ว
นู่นปลาออกมาแล้วนู่น อื้อหือ สวย สวยไหมทุกคน รีบมากันนะคะ วันนี้วันที่เราถ่ายบล็อกคือวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบไหม
อืมอืม
อ่า ยี่สิบมีนา สองห้าหกแปดค่ะ รีบมากันนะคะ ก่อนที่จะร่วงโรยลงหมด สวยมากเลย อืม อุ้ยต้นนี้สีเข้มจัง นี่ไง มาดูใกล้ๆเนี่ย ตรงเนี้ย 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 อ่า เดินไปเลย หนูเดินไปก่อนได้เลยลูก นี่ไง ช่อตรงนี้มาดู อืม อื้อหือ ดูดิ ร่วงกับพื้นก็เยอะเลยนะคะ สวยมากเลย ร่วง อู้ ชมพูพันทิพย์ สวยมากๆ ใครที่ยังไม่มาชมรีบมาเลยนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อน อืม สวยมาก สวยมากมากเลย สวย เป็นไงบ้างทุกคน สวยมากเลยนะ อืม มีทั้งสีเข้มและสีอ่อน รีบมาชมกันเยอะๆนะคะ ก่อนที่จะโรยหมด วันนี้เราถ่ายกันอยู่ที่วันที่ ยี่สิบ มีนา สองห้าหกแปด อืม สวยๆ สวยๆ เดี๋ยวยืนตรงนี้ลูก แม่จะถ่ายรูปให้
อืมไม่เอา
เออ นี่ยืนแค่ในเนี้ย อืม โอเค เออ เอาแค่ครึ่งตัว ไม่ได้เอาเต็มตัว อื้อหือ ยังมีอีกยาวเลยนะคะ นู่นยาวไปอีกตั้งเยอะ สวย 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 แม่เราดูย้อนกลับไป ชมพูพันทิพย์
ไม่มีอันที่มันย้อยๆมันลงมาไหมอ่ะ
มันไม่มี
อันนู้นได้ไหมอ่ะ
กิ่งไหนต่ำสุดนี่ไง
อันนู้นได้ไหม
นี่ไง ตรงนี้ไง เตี้ยนี่ไง มา อืม เออ นี่ไงสวยด้วยเนี่ย ใกล้ๆลูก นี่ นู่นไง ช่อนู้นก็มีสวยๆ สวยไหม ย้อนแสงหน่อยนะ โอ้โห พวงเบ้อเร่อเลย อืม
เอาห้อยได้ไหม
ห้อยยังไงอะคะ
เนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้
เอา
เราจะไปเด็ดลงมาไม่ได้นะลูก
ไม่ใช่
หมายถึงยังไง
ห้อยไว้เฉย
นี่ไง เออ อืม
ๆเนี่ย ถอดออก
ถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
ทำให้หน่อยถอดให้หน่อย
อ๋อ
แม่
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง